สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มีข่าวดีเด้อครับพี่น้องพอเซียนหนองคายเพิ่นอาจจะมา อาคัดเลขให้เพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ครับพี่น้องเนาะ งวดว่าหันล่างเพิ่นเข้าเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ได้หลายใบอยู่ครับผมครับก็ได้หลายหมื่นอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขล่างเพิ่นเข้าตรงๆเลยครับผมเก้าหนึ่งครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเพิ่นก็จะมา คัดให้เน้นๆครับพี่น้องเนาะเลขล่างของ พอเซียนหนองคายครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ้งครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสิบหก เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข อ่าล่างของพอเซียนหนองคายหรือว่า อาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเซียนหนองคายเด้อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังเลขพอเซียนหนองคายกันเลยครับ
โอ้
พอเซียนหนองคายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้เป็นยังไงเนาะก่อนว่าหันครับ ฉลองแล้วไปเนาะ
โอ้ยมันก็ซ้ำนั่นนึงเนาะ
<laughs> ครับโอ้ได้คักเลยได้เขียนเขียนเลย
มันก็
ครับ
เงียบดีบ่เสียง
เงียบดีอยู่ครับ
เออเมื่อบ้านมันก็เสียนนิดหน่อยเนาะมันแซว
อืมลูกหลานหลาย
หลายอยู่แล้ว
ครับ
นับเบิ่งกับหกเจ็ดพุ่นแล้ว
อืม
หลายครับ
นี่นี่เสียงเงียบดีอยู่ครับ
เงียบเลยอยู่ข้างหลัง
ครับ เอา ก็เห็นโทรสายด่วนมากครับผมอยากให้พี่น้องซี่ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ ลองเบิ่ง
เอาว่าสิมาอัน ดึงตัวเด่นออกมาเนาะดึงตัวอันเน้นๆเนาะ
ครับผมตัวเน้นๆให้ ครับพี่น้องซี่
เอา อ๋อเขียนเขียนว่า ไอ้บนต่างหากนะ
ครับผม
เดี๋ยวบนให้จัก หาง
ครับโอ้
เขียนแขนรถคันมันมาทางนี้ก็คือ
ตามนี้เลยครับผม
แม่นล่ะ คิดว่าไอ้ มันสิเกียรบนเกียรล่างกูเด้
งวดนี้
แม่น
ครับ เจ็ดบนเจ็ดล่าง
เฮาก็ เฮาเออเฮาก็เขียนไอ้ตัวดึงเจ็ดหกลงมาเลยใส่ล่างโอ้ใส่บน
ตัวเลขครับ
เจ็ดหกที่ขีดติดใต้ไว้นะ
เจ็ดหกครับผม
เอาเป็นบน
บนครับ
แม่นถ้าผู้ใด ผู้ใดมักหลักร้อยแม่นๆก็เอามาใส่เลยเด้อ
ครับ
นั่นล่ะครับ
หลักร้อย น้ำเชี่ยมีหลักร้อยอยู่ครับผม
แม่นเอาไปใส่รถเจ็ดหก
ใส่
ตัว
เจ็ดหก
บัดนี้มันมันมันสงสัยตัวนี้นำตัวที่ขีดเส้นใต้ขีดล่างบ่เลขสามตัวเห็นบ่
ครับ
ถ้าถ้ามันบ่มาซุมนั้นมันสิมาซุมนี้เด้อันนี้มันเป็นเลขไอ้เด่นสูตรตัวนั้นเด้เนี่ย
สองสูตรผสมกัน
แม่น มันเลยก็เลยเป็นไอ้ศูนย์ สามหกเห็นบ่
ครับ
นั่นแหละ ก็ เอาสามหกไปเพิ่นนำเนี่ยหกสามอ่ะสามหกหรือหกสามบ่ได้เบิ่ง
สามหกครับผม
นั่นแหละนั่นแหละจับไว้สองหางว่าบนบน
สามหกอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับเพราะว่ามันเป็นสูตรตัวนึงสงสัย
หอย หอยหกไว้หลักหน่วยแล้วครับผม
นั่น
มีสามกับเจ็ดหลักสิบ
แต่ว่ามักคักกับมักกันเจ็ดหกกันละ
ครับ
เน้นๆไปเลย
เน้นๆไปเลยครับผม เจ็ดหก
เอาบาดนี้บาดนี้เฮากะมามาแยกล่าง
ครับผม ล่าง
แยกล่างล่าง ล่างกับเจ็ดคือกัน
ครับเจ็ดบนเจ็ดล่างครับผม
เด่นเจ็ดเลยวิ่งเจ็ดเลย
ครับ
เจ็ดกับสิมี เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับผม
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ที่มักที่ชอบกว่าหมู่ในในกลุ่มสามสามตัวนี้เนาะ
ครับ
เน้นเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับ
เออนั่นแหละ บอกพี่น้องมัน กลับไปมันน้ำเนียมกะหามันกลับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับด้วยครับ
บัดนี้ ซื้อเลขซุมนี้แล้วไปนอนฝัน
โอ้กำลังจะถามว่าฝันดีป่ะครับผม เป็นยังไง
ฝันบ่เป็นมันมันมันสิฝันดีบ่ดี
ครับ
ซื้อไว้สร้างมันไว้แล้วสองมื้อแล้วล่ะที่ชุดส่งไปเบิ่งอะนะ
เดี๋ยวนะครับผม สร้างตัวใดแน่นี่ เจ็ดศูนย์บ่
เอ้าก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมีเบิดนั่นล่ะเพราะว่ารูดรูดไง
อ่าโอเคครับผม ครับ
บ้านนี้ไปนอนฝันหรือมันฝันหลายบ่ฝันหลายกินหลายฝันหลายบ่
ครับ ลองเบิ่งเป็นยังไง
ประมาณประมาณประมาณ ตี ตีสี่แล้วสิมาเข้าเวรตื่น
โอ้ นี่ฝันของที่แจ้งนี่ของฝันแม่นครับ
เพราะว่าฝันแล้วเอ้าคือก็เลยว่า มีคนมาว่าเลขออก
โอ้โห
เลขออกเลขออกก็เลยเลื่อนไปเบิ่งลอตเตอรี่เจ้าของ
<laughs> ครับ
ว่า โอ้ เจ้าถือรางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
ว้าโธ่
โอ้คือฝันสูงคักแท้กันเลยว่ะ บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ยนานที่ข่อยถอยว่าสิซื้อข่อยได้อีหลีตัวว่าซั่น
อืม
ว่าสิซื้อที่ข้างๆอีกนะ
โอ้ สมองก็แล่นไปฮอดที่เลยแล้วว่าแม่นแล้วเด้อติ
แม่น
โอ้
บอกไว้ไงบอกไว้ค่าถือลอตเตอรี่สิเดี๋ยวรวบเบิดไง
ครับ ครับ
แต่มันเป็นไรนึงไง
โอ้
นอนหลายกินหลายฝันหลายบ่คือกันดอก
ถืออีหลีติครับผมในความฝัน
โอ้เชื่อกี่ดี
แต่ว่าบ่รู้ว่าตัวใดครับ ในความฝัน
ก็เลขทุ่มนี้ล่ะ
อ๋อ
เลขเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะเพราะว่าซื้อไว้เป็นกลุ่มเด้
ครับ
แต่ว่ามันสิมีชื่อผู้หญิงกับชื่อผู้ชายมันก็แปลกเลยลอตเตอรี่อิหยังก็มีชื่อ
ซื้อ
เออ ชื่อผู้ถือเห็นไหม
โอเขียนทั้งหลัง
เออถือสองคนมาสั่นเอา ฝันเนี่ยฝันเนี่ยนี่เนาะว่า
<laughs> เอ้าถือสองคนตัวกับแฟนเนาะ
เออมันมัน มันก็หลายใบเด้บัดนี้พลิกเบิ่งของเป็นมีอยู่สองชื่อ
โอ้ครับพี่น้องเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
จังว่าถือถือเนี่ยใครยังวะ
ซื้อไว้ฝันดี ครับ
ถือนี่ก็กลับขึ้นไปบ้านนั่นล่ะ
เอ้า เทิงจะซื้อที่นี่ไว้เทิงจะกลับบ้าน
เอ้ามันเฮ็ดจังไดก็ได้ดอก
<laughs>
คนมีเงินน่ะ
มีเงินเฮ็ดจั่งใดก็ได้
เออ เออเฮ็ดให้คนเศร้าก็ได้ตัว
อืม อิจฉาเด้
สิไปสร้าง สิไปสร้างมัน
ให้กู้นี่แหละ
สิไปสร้างอยู่พุ่นอีกเด้บ่ทันได้ทราบอยู่
ใช่
อยู่บ้านพุ่นนี่เฮ็ดหลังคาไว้แล้ว
อ๋อ
ก็สร้างมาเลยเด้
ครับ
อิสาก็ไปหาเอาตัวน้ำเชี่ยก็ไปเอา
เจ็ดศูนย์
เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งอาร์ตล้วนน่ะ
น้ำเชี่ยซื้อแล้วเนี่ยเจ็ดสองมันบ่
เออนั่นล่ะซื้อรถ
เจ็ดสองก็ซื้อแล้ว นี่แหละครับผม
บาง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเด้อครับพี่น้อง
มันนอนหลายมันคิดหลายบ่ซั่นดอก
ฝันดี เอา ลองเบิ่งครับผม
น้ำเป็นจังบุญคือบางยานี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเลขปฏิทินก็แม่นอีหลีเด้ไปเบิ่งบางยานี่
เอ้ามีเลขปฏิทินพร้อม
มี บางยาเขาก็ให้หนึ่งเก้ากับเขาหนึ่งเก้าแหม
ครับ
ยังมาบอกพี่น้องกำไว้นำนั่นหนึ่งเจ็ดนี่นะ
อันงวดนี้ไปเบิ่งแล้วบ่ครับ
เบิ่งแล้วนี่หนึ่งเจ็ดยังวะ
โอ้
นำไปรวด กลับไปพร้อม
ครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยครับผม
อย่าปล่อยมันหลุดมือ
อย่าปล่อยให้หลุดมือครับ
คิดว่าแม่นล่ะ
ได้ให้ได้เต็มเต็มเอา ครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ตัว เห็นหลายทางแล้วเนาะ
ครับ ฝันดี
มีหลายทางมาคิดว่าสิแม่นอยู่ดอก
นี่แหละครับพี่น้องครับผม เอา เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองครับผมเลขล่าง
ครับ นั่นแหละล่างอย่างเดียว
แล้วก็ ครับล่างอย่างเดียว ส่วนบนที่เจ็ดหกกับสามหกครับ
นั่นแหละเน้นเจ็ด
สามหกนี่ตกกัน
เน้นเน้นเจ็ดหกแล้วกันตัวนั่นล่ะ
ครับผม
นั่นแหละ เท่านั้นตัว
ครับ เอาก็ ที่รบกวนพอเส้นน้องค่ายสำนีเด้อครับผมครับได้เวลาเป็นสิเมียบ้านแล้วบ้านนี้ครับ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม เพื่อพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ได้โชว์ได้ลาภไปนำกันก็ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ครับครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนสำนีเด้อครับพอเส้นน้องค่ายสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
เอานี่แหละครับพี่น้องครับ แขนแขนได้ครับพี่น้องเนาะเลขล่างเลขบนติดเจ็ดเด้อครับผม บนก็มีเจ็ดหก ที่เพิ่นเน้นๆให้แล้วก็กันไว้สักตัวหนึ่งคือสามหกครับผมก็เป็นเลขชุดที่อยู่ในตารางแหละครับพี่น้องเพียงแต่ว่า อ่าเพิ่นมา จับให้เน้นๆครับพี่น้องครับแล้วก็เลขล่างครับเพิ่นสร้างลอตเตอรี่ไว้มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดสอง ฝันดีตามในคลิปเด้อครับพี่น้องครับฝันได้รางวัลใหญ่ครับผม ถูกรางวัลที่หนึ่ง เอาเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน อ่าคลิปนี้ก็เอาแนวทางเลข ที่ว่าเพิ่นเน้นๆของพ่อเซียนหนองคายมาสู่พี่น้องจี้ก็ขอให้ได้โชคดีไปนำกันเด้อครับผมครับสิบหกธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ